สวัสดีครับ ผมแกมปากเกต กลับมาอยู่กันอีกครั้งนะครับกับเกม a3 Still Alive ซึ่งวันนี้ก็เป็นหนึ่งในวันสำคัญของเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่เกมเปิดให้บริการมาประมาณ สาม เดือนแล้วเนี่ย เกมก็ได้ update patch ใหญ่ครั้งแรกนะครับ หลักๆเลยก็คือการขยายเลเวลสูงสุดของตัวละครจากเดิม max ที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ขยายไปเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆเพิ่มเข้ามา เช่น มีแผนที่ใหม่ๆ มีอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ เพิ่มเข้ามา หรือว่ามีระบบเซตของอุปกรณ์ ซึ่งทางหน้าเพจก็ประกาศไว้ว่าจะปิดปรับปรุงตั้งแต่ เวลา หกโมงถึง สิบโมงของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับผม จากประสบการณ์การเล่นเกมมาแล้วเนี่ย patch patch ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผู้พัฒนาส่วนใหญ่ จะติดโรคเลื่อนกันนะครับ ก็คือจากเดิมเนี่ยที่ประกาศว่าจะเปิดให้บริการได้ในเวลา สิบโมงนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะเลื่อนไปเปิดเป็นตอนบ่ายโมง บ่ายสาม หรือว่า ห้าโมงเย็น เนื่องจากว่าพอ patch patch มันใหญ่เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลเยอะ ก็อาจจะเกิดบั๊กเวลาเปิดรีบเปิดให้บริการเขาก็ต้องปิดเพื่อไปแก้ไขบั๊กหรือว่าไปปรับปรุงให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะเปิดให้เราเล่นจริงนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกมเปิดมาผมจะมาแนะนำว่าสิ่งแรกที่เราควรทำเลยนั่นคืออะไร นั่นก็คือแนะนำให้ไปทำ quest ประจำวันก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงเหมืองชินเลน เป็นการตีบอส เป็นการเข้าโหมด raid อะไรต่างๆนะครับ รีบทำให้เสร็จ หลังจากนั้นเลยสิ่งที่จะให้โฟกัสไปก็คือการเก็บเลเวลครับ ต้องรีบเก็บเลเวลก่อนเพื่อให้ตันที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบให้ไวที่สุดเพื่อจะได้เปลี่ยนอุปกรณ์ พอเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวเราก็จะเก่งขึ้น พลังตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งในการเก็บเลเวลอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ทำ quest หลัก ดีที่สุด เนื่องจากว่า quest หลักเนี่ย ให้ อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับใครที่ดอง quest หลักไว้ตอนที่ patch หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโชคดีเลย เนื่องจากว่าจะมี quest หลักให้ทำมากกว่าเพื่อนๆคนอื่นๆ แต่สำหรับใครที่ไม่ดอง quest หลักไว้เหมือนผมเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ก็ไปเริ่มเก็บเลเวลแบบฟาร์ม หรือว่าไปทำ quest พื้นที่ได้เลย นะครับผม สำหรับผู้เล่นที่ดอง quest หลักไว้นะ ถ้าทำ quest หลักไปจนตันแล้ว หรือว่าไปจนตัวละครเราทำไม่ไหวแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งท้อ ให้ลองเปลี่ยนการจัด skill ดูก่อน ลองเปลี่ยน Soul Linker ที่ใช้ดูก่อนนะครับผม เผื่อมันจะไปต่อได้อีกสัก สองสาม quest ก็ ก็ทุ่นเวลาในการ การฟาร์มได้ได้เยอะพอสมควรนะครับผม แต่ถ้าจนแล้วจนรอดแล้วไปไม่ไหวเนี่ย ก็ให้มาทำ quest ประจำวันคือ quest พื้นที่ได้เลยนะครับผม ในการเลือก quest พื้นที่เนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นว่าเลือก quest ที่ให้ เอ็กซ์ พี มากที่สุดที่ตัวละครเราสามารถทำไหวแล้วกันนะครับ quest พื้นที่เนี่ยใน หนึ่ง วันมันจะทำได้ สิบ ครั้ง นะครับผมหลังจากครบ สิบ ครั้งแล้วก็แนะนำให้ re quest พื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่ระดับ level A สาม Member เราจะทำได้ ซึ่งทั่วไปตอนนี้ก็เห็นน่าจะอยู่กันประมาณสัก เลเวล แปด เลเวล เก้า ก็น่าจะ re quest พื้นที่ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งประมาณนี้เนาะผมจำตัวเลขแม่นๆเป๊ะๆไม่ได้ นะครับผมถ้าสมมุติทำ quest พื้นที่หมดแล้ว แน่นอนว่าทุกคนแนะนำให้ไปฟาร์ม ฟาร์มแผนที่ทั่วไปนี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดสงสัยว่าแผนที่ไหน ควรฟาร์มหรือว่าแผนที่ไหนให้ เอ็กซ์ พี มากกว่ากันเนี่ย ซึ่งใน patch หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วล่ะ แผนที่ที่เหมาะแก่การฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ แนะนำนะว่าเป็นฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อย่าเพิ่งไปเน้นฟาร์มของฟาร์มเงิน เนื่องจากว่าเราต้องรีบปั่นเวลนะครับผมนะครับผม แผนที่ที่เหมาะกับการฟาร์ม เอ็กซ์ พี มากที่สุดนะ ผมแนะนำว่าเป็นแผนที่ผู้วายชน วี สอง นะครับผม เนื่องจากว่ามันจะให้ เอ็กซ์ พี มากกว่าแผนที่เรือของ ไอแวน ค่อนค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติอยากดูว่าแผนที่ผู้วายชนเนี่ยให้ เอ็กซ์ พี มากกว่า แผนที่เรือของ ไอแวน มากกว่ากี่เท่าเงี้ย ผมแนะนำว่าให้ให้ลองไปดูคลิปที่ผมเคยทำเทียบไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ทางด้านมุมขวาบนนะครับผม อ่า โอเค พอถึงตรงนี้แล้ว ก็ หลังจากที่ตัวเกม update เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงว่าไอ้คอนเทนต์ต่างๆที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ย ลักษณะหน้าตาหรือว่า อ่ามันเป็นยังไงนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ